เยินเลย
ทำให้คนไข้สวยแต่ว่าตัวเองไม่มีปัญญาทำให้ตัวเองสวยเลยนะคะ
ฮัลโหล นี่ ดูสิ เยินเลย <laughs> พรุ่งนี้ค่ะดรีมกะว่าเดี๋ยวจะเข้าคลินิกนะคะ แล้วก็ไปทำ Venus Viva รวมถึง Combo Set ค่ะ ใช้พวก Stem Cell แล้วก็เป็นพวกกลุ่ม Growth Factors นะคะ ให้กับตัวเองค่ะ เนื่องจากว่าผลัดมาหลายรอบมากๆเลยนะคะ ก็ไม่ได้ทำค่ะ ไม่ได้ทำเลย แล้วดูสภาพผิวหน้าสิ คือ Dream นะคะ ตั้งเป้าไว้ค่ะว่า ถ้าเราอายุ 30 ปีขึ้นไปนะคะ ก็คือตอนนี้ก็ 30 กว่าแล้วเนาะค่ะ ถ้า 30 กว่าขึ้นไปเนี่ย จะพยายามค่ะทำ resurfacing นะคะ ก็คือการปูผิวใหม่เนี่ยแหละ ให้ได้นะคะ อย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้ง เพราะว่าในช่วงวัย 30 เนี่ย มันเป็นวัยที่เริ่มแห่งการร่วงโรยนะคะ ดังนั้นเราจะเห็นว่าสภาพผิวของคนเราเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเนาะ ไม่เหมือนเดิม ไม่เหมือนตอนที่อายุน้อยกว่านี้นะคะ
มีเรื่องเม็ดของเม็ดสีผิว สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะ ผิวดูเหลืองๆ texture ผิวที่มันไม่ดีค่ะ เรียบไม่เรียบไม่เนียนนะคะ ไม่ฟูฉ่ำวาว ไม่ glow ไม่ glass glow อะไรแบบนี้เนาะ ค่ะ มันก็เริ่มต้นมาจากเลข 30นี่แหละค่ะ
เพราะว่าอะไร เพราะว่าสเต็มเซลล์ในร่างกายเรามันลดลงไงล่ะเนาะ อย่างที่ดรีมเคยได้เล่าให้ฟังนะคะ ในช่องของ Dr. Daydreamer ค่ะ เนี่ยแหละ ดรีมก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวดรีมนะคะ จะทำ resurfacing นะคะ ปูผิวใหม่ กระตุ้นการสร้างผิวใหม่เนี่ยเป็นโปรแกรมนะคะ ที่คลินิกดรีมเองเนี่ยก็คือ Dream Recell Therapy นะคะ
แอบขายของนิดหน่อย แอบ <laughs> ขายของหน่อยนะคะ
เราตั้งใจค่ะว่าเราจะต้องทำโปรแกรมนี้ให้ได้นะคะ อย่างน้อยปีละ 2-3 ครั้งค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำเลย เพราะว่า ติดปัญหาเรื่องการย้ายคลินิกนะคะ โอ้หลายอย่างค่ะ วุ่นวายไปหมดเลยนะคะ
ก็ได้แต่ว่าเนาะทำให้คนไข้สวยแต่ว่าตัวเองไม่มีปัญญาทำให้ตัวเองสวยเลยนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้แต่วันนี้ต้องนอนก่อนเนาะ <laughs> เดี๋ยวคืนนี้ต้องนอนก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันค่ะ เจอกันที่คลินิกนะ Good morning อรุณสวัสดิ์ค่ะทุกคน ไปค่ะ เดี๋ยวเรามุ่งหน้านะคะไปยัง Dream Skin Quality Center by Dr. Dream Clinic นะคะ ศูนย์ฟื้นฟูคุณภาพผิวครบวงจรค่ะ ไป เดี๋ยวเจอกันค่ะ นี่ค่ะ เราถึง ซอยของคลินิกดีนะคะ ก็ไม่ใช่สิคลินิกเราอะตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทนะคะ ก็อยู่ใกล้ BTS บางจาก แต่ว่า ก็จะมีตรงซอยนะคะ <laughs> ที่ให้จอดรถได้เนาะ เราก็จอดกันนี่แถวแถวคลินิกดีนะคะ ก็มีเป็นแบบ ร้านเนี้ยร้านดังมากเลยนะเนี่ยร้านเนี้ย คนไข้ดีมาค่ะ หลายๆคนเลยบอกว่าอ้าวหมออยู่ซอยนี้เองเหรอพี่มากินข้าวตรงนี้บ่อยมากเลยนะ เป็นร้านอาหารอิตาเลียนค่ะ แล้วเขาก็จะมีไวน์ด้วยเนาะซึ่งแบบดรีมเองก็ไม่ใช่คนทานไวน์หรือไม่ใช่คนทานแอลกอฮอล์นะคะ ก็เลยไม่รู้ว่า ร้านเขาแบบเด็ดขนาดไหนนะคะ แต่ว่ารู้สึกว่าหลายๆคนจะบอกว่ามันดีมากเลยค่ะ แล้วก็มีอันเนี้ยค่ะเป็นร้านแบบเปิดใหม่นะคะ แต่วันนี้เขาปิดเพราะว่า เป็นวันพืชมงคลนะคะ Back of House ค่ะ มาเปิดหลังดรีมอีกค่ะ ก็อยู่ตรงหัวมุมตรงซอยสุขุมวิท 60 พอดีเลยเนี่ย อาดา นี่นะคะ 60 พอดีค่ะ ก็จะมีน้องณเดชน์อยู่ด้วยนะคะ <laughs> เป็นธนาคารกรุงไทยค่ะ ก็ถ้าวันที่ร้านนี้เขาเปิดใช่ไหมนะคะ ก็จะแบบมีน้องๆที่แบบ เป็น แบบวัยรุ่นวัยรุ่นนะคะ ก็จะชอบมาถ่ายรูปกันค่ะ แล้วก็คนไข้ดรีมเองบางคนเขาก็จะแบบว่ามารอที่นี่ด้วยนะคือรอที่ร้านนี้แหละค่ะ เพราะว่าเขาก็บอกว่าตัวละกาแฟอร่อยดีเหมือนกัน <laughs> โอเคค่ะ เพราะเรา มาถึงแล้วนะคะกับ Dr. Dream Clinic ค่ะดาดา นี่ค่ะ นี่ค่ะเรากำลังอยู่ใน Dr. Dream Clinic แล้วนะคะ ซึ่งก็ถนนใหญ่ค่ะ อยู่ติดถนนใหญ่เลยนะคะ เสียงอาจจะแบบดังนะคะ มีเซิร์งด้วยค่ะ <laughs> มีเซิร์งด้วยนะคะแล้วก็ บางทีเนี่ยค่ะใครมีคนไข้หลายคนเหมือนกันนะคะ เดินผ่านมาก็บอกว่าเดินเลยครับหมอผมคิดว่ามันเป็นคาเฟ่ค่ะ ก็พยายามจะตกแต่งให้มันแบบแนว cozy แบบเหมือนคาเฟ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะก็มาไม่ผิดแน่นอนค่ะ ถ้าเกิดว่าเห็นหน้าหมอดรีมตรงนี้นะคะ มีทั้งโซฟาแล้วก็ <laughs> มีทั้งแปะผนังด้วยนะคะ ถูกต้องแน่นอนค่ะอ่ะงั้นเดี๋ยวเรานะคะจะรีบไป แปะยาชากันก่อน เพราะว่ายาชาเนี่ยจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 1 ชั่วโมงด้วยกันนะคะ ในการทำ resurfacing รวมไปถึงเดี๋ยว ทางแลบค่ะเขาก็จะมาส่ง Live Stem Cell ให้เราแล้วด้วยนะคะ Stem Cell ตัวนี้มันจะอยู่ได้ไม่เกิน 6-8 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องรีบค่ะ เราต้องทำ process ให้ครบทัน เจ้า Stem Cell ที่จะมาถึงเนี่ยนะคะ โอเค เดี๋ยวรีบไปแปะยาชากันก่อนค่ะ โอเคค่ะ ขั้นแรกก่อนที่เราจะแปะยาชานะคะดรีมก็จะให้คนไข้ของดรีมค่ะเขาล้างหน้าก่อน เพราะว่าการ resurfacing นะคะ อันนี้คือไม่ใช่โฆษณาอะไร การ resurfacing เนี่ยนะคะ มันจะต้องเป็นการทำให้เกิดแผลบนผิวนะคะ ซึ่งเป็นแผลถลอกเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าบนผิวหนังเรามีสิ่งสกปรกนะคะ อย่างเช่นแบคทีเรียหรือว่าฝุ่นละอองนะคะ ที่เราเดินนะคะ เดินกว่าจะถึงหมอคลินิกหมอดรีมเนี่ยนะคะ เกาะอยู่ข้างบนเนี่ย แล้วเราทำให้เกิดแผลไปนะคะ พวกเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะยัดลงไปเข้าไปในชั้นผิวหนังข้างในได้ค่ะ ดังนั้นก็ต้องทำความสะอาดนะคะ คืออันนี้เดี๋ยวเราใช้ Cetaphil ไปก่อนละกันเนาะ <laughs> เพราะว่า หมอดรีมกำลังจะมีเจลล้างหน้านะคะ ที่เรียกได้ว่าปกติเนี่ยตอนที่เราทำ resurfacing ใช่ไหมคือ 1 24 ชั่วโมงเนี่ยนะคะดรีมจะไม่ให้คนไข้ล้างหน้าเลยค่ะ ต้องใช้น้ำเกลือเช็ดหน้าแทน แต่ว่าเจลล้างหน้าตัวใหม่ของหมอดรีมนะคะ มันสามารถล้างได้ค่ะเพียงแค่ผ่านไปแค่ 6 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาล้างหน้ากันก่อนเลยนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่ทันค่ะ กลัวเดี๋ยวน้องสเต็มเซลล์จะมานะคะ ไปค่ะล้างหน้ากัน บางคนอาจจะเห็นนะคะว่าหมอดรีมจะทำหน้าแล้วทำไมยังแบบขนตายังเด้งอยู่เลยนะคะ กลัวไม่สวยค่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่สวย ก็เลยแปะขนตามาหน่อยนะคะ ขอให้มีขนตาอะไรก็ได้นะคะพอไม่มีเอาทางที่ดีเวลาที่เรามาทำอะไรพวกนี้นะคะ ก็ ไม่ควรที่จะ makeup มานะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่า makeup แค่ตาอย่างเงี้ยยังพอได้ เดี๋ยวดรีมจะลงตรงใต้ตาตรงนี้ด้วยนะคะ ก็เลยไม่ได้ลง makeup อะไรเลยเนาะอันนี้คือหน้าสดเลยค่ะ โอเค ถึง นี่นะคะ เห็นแล้ว <laughs> ใครคนไหนที่เคย มาที่คลินิก Dr. Dream Clinic นะคะอาจจะได้มาใช้ อ่างล้างหน้าทองคำของหมอดรีมไปแล้วด้วยนะคะ เป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์กันได้นะคะ รีวิวกันได้ค่ะว่าคลินิกหมอดรีมเป็นยังไงนะคะ
ถ้าใครคิดคอมเมนต์ไม่ดีเดี๋ยวลบ ไม่ใช่
<laughs> พูดเล่นเนี่ยของเขาดีจะตายนะคะค่ะอ่ะ อันนี้นะคะเราก็ ล้างหน้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอ ซับหน้าให้แห้งนิดนึงค่ะ แต่นแต่นนี่นะคะ และนี่ก็คือห้องตรวจนะคะของหมอดรีมเองค่ะ ดูสิ เวลาที่คนไข้มาหาหมอดรีมนะคะ ก็จะแบบว่าตกใจมากเลย นี่หรือคือห้องตรวจ <laughs>
โซอันนี้โซฟาเขาเรียกนะเก้าอี้บัลลังก์อันนี้นะคะโตรเนี่ยโอ้โห คุณแม่เป็นคนขัดกับมือนะคะ หมอเป็นคนแบบทาสีกับมือนะคะ ส่วนเบาะปูไม่เป็นนะคะ ไปจ้างเขาทำเอานะคะ เออทำแบบว่า <laughs> ด้วยใจนะคะ มีตัวเดียว limited edition หนึ่งเดียวในโลกนะคะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะมารีบแปะยาชากันค่ะ ยาชาที่ดรีมจะใช้นะคะ ก็เป็นตัวนี้นะคะ เป็น JK นะคะ JK 15 นะคะอ่ะใครที่ดูไลฟ์สดบ่อยๆ ก็จะรู้จักนี่นะคะ นี่คือใคร ไหนลองทบทวนความจำซิ
อีริกค่ะ แล้วก็อันนี้คือใคร เจสสิก้านั่นเองค่ะ โอเค <laughs> สองคนนี้เขามาเป็นชิ้นแล้วค่ะเออมาเป็นหัวกับมาเป็นชิ้นเนื้อนะคะ โอเค เขาก็จะยังอยู่กับเราค่ะ
อ่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นยาชานะคะที่เขาบอกว่า JK 15 Skin Mask เนี่ยก็คือ ใช้เวลาประมาณ 15-30 นาทีนะคะ แล้วก็เช็ดออก แต่ว่าตัวดรีมเองเนี่ย ก็จะ ยังไงล่ะ คือใช้ คือทำ resurfacing นะคะ ถ้าเป็นหนังสืออะสือตำราแพทย์นะคะ เขาจะเขียนว่าให้รอแปะยาชาเนี่ยนะคะ ก็คือ 1 ชั่วโมงด้วยกันค่ะ 1 ชั่วโมงเนาะค่ะ แล้วก็เสร็จปั๊บแล้วก็ wrap เอาไว้นะคะ โดยใช้พลาสติก wrap เนี่ยเหมือนเรา wrap อาหารนะคะ เพื่อที่จะให้ยาชาเนี่ยมันไม่ระเหยออกไปข้างนอกเนาะแล้วก็ซึมเข้าสู่ผิวได้เยอะๆได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เสร็จปั๊บเนี่ยพอ สองครบ1ชั่วโมงสิ พอครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ ก็ให้เปิด wrap นั้นนะคะออกมาแล้วก็แปะทับเพิ่มค่ะ ไปอีก1ชั่วโมงค่ะ ก็รวมกันแล้วแล้วก็ wrap ใหม่นะ แล้วก็รอไปอีก1ชั่วโมง
รวมกันแล้วค่ะ สรุปแล้วว่าเราแปะยาชาไปเท่าไหร่คะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกลองคิดคณิตศาสตร์กันหน่อยสิคะเด็กๆ
นะ2ชั่วโมงนะคะ ก็คือ 2 ชั่วโมงที่เราแปะยาชากันค่ะ นี่คือสำหรับเลเซอร์ resurfacing ที่ทำให้เกิดแผลนะ จริงๆต้องแปะตามหนังสือต้องแปะตั้ง 2 ชั่วโมงแน่แต่ในความเป็นจริงเหรอคะ คนไข้หมอดรีมเหรอคะ เราก็ไม่ได้เปิดวงเปิดแวบอะไรมานะคะ ก็โบะแล้วโบะเลยนะคะ
คนไข้หมอดรีมมาเท่าไหร่คะ ใครเคยมาบ้างไหนคอมเมนต์ซิเออ
3 ชั่วโมง <laughs> ถ้าเกิดว่าคุณนะคะมาเจอต่อคิวนะคะ เจอคิวที่แบบคนทำหลุมสิวที่เขาเป็นค่อนข้างหนักหน่วงนะคะ หนักหน่วงมากๆเนี่ย คุณก็รอไปเลยค่ะ ไปยาชา3ชั่วโมงค่ะ <laughs> เอาแล้วอย่างนี้ยาชามันไม่ แปะนานแล้วมันไม่นี่หรอ มันไม่หายหรอเออยิ่งแปะนานยิ่งดีนะคะดรีมเคยทดลองแหละ เคยแปะหน้าตัวเอง3ชั่วโมงโอ้โหชามากเลยค่ะ โอเค วันนี้นะคะเราจะทำ Venus Viva นะคะ หรือว่า Resurfacing ตัว
เอาใหม่
วันนี้นะคะเราจะทำ Venus Viva นะคะที่เป็น Nano Fractional Radio Frequency นะคะ ทำทั้งหมดเรียกว่าเป็นแบบโปรแกรม full face ค่ะ ก็คือทั่วหน้า full face ของ Dream เนี่ยคือทั่วหน้าเลยค่ะ อะไรที่เรียกว่าหน้าก็คือลงหมดนะคะ ยกเว้นเปลือกตาบนเห็นไหมเราถึงได้แบบว่าทาอะไรอะไรนะ ติดขนตาปลอมมาฉ่ำวาวมากเลยนะคะแต่เปลือกตาล่างเนี่ยเราทำนะคะทำหมดเลยค่ะ เพราะฉะนั้นดรีมก็จะแปะเปลือกตาล่างไปด้วย นะคะ แล้วก็ที่จุดอีกจุดหนึ่งนะคะที่ไม่ได้ทำก็คือปากค่ะ ปากไม่ได้ทำนะคะ <laughs> ทำทำไมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องแปะนะคะ
แต่ว่าเวลาที่เราแบบคุยไปคุยมานะคะคุยไปคุยมาโน่นนี่นี่นั่นนั่งรอยาชานะคะ ก็จะมีสาวหน้าโอเปอเรเตอร์หน้าคลินิกหมอดรีมนะคะก็คือคุณแม่เนี่ยนะคะ ก็จะชวนคุยไปคุยมาคุยไปคุยมาอ้าวยาชาเล่นเข้าปากนะคะ ชาไปถึงปากเลยค่ะหมอดรีมก็สามารถฉีดฟิลเลอร์ปากต่อได้เลยนะคะ
โอเค อ่ะ แล้วก็แปะให้มันทั่วๆค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำการแปะยาชาทั่วเลยค่ะ นี่ ขั้นตอนต่อไปก็คือแต่แน่นี่ค่ะ ก็จะเป็นการ wrap นะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ดรีมจะทำ Venus Viva แบบ full face นะคะ
ถ่ายคนไข้แบบ full face มาซะนานแต่ตัวเองไม่เคยทำ full face เลย
ครั้งที่แล้วล่าสุดที่เราทำกันไปเมื่อคริสต์มาสปี 2020 เราทำแค่เฉพาะครึ่งหน้าด้านล่างนะคะ เพราะว่าดรีมไม่ค่อยกังวลเรื่องข้างบนเท่าไหร่หน้าผากเท่าไหร่ค่ะ แต่ครั้งนี้เราจะมาทำแบบ full face ค่ะ เพราะว่ามันจะเป็นครั้งแรกนะคะที่ดรีมนะคะ ใช้ตัว Live Stem Cell ด้วยค่ะ แต่ก่อนเราใช้แต่พวกเป็น Baby Growth Factor ใช่ไหมคะ ครั้งนี้เราจะมาใช้แบบว่าเป็นครบวงจรเลยค่ะ ทั้งหมดให้ทุกคนได้ดูนะคะ กันแบบเรียวๆ <laughs> เรียวๆค่ะ จริงๆ นี่ตอนนี้เราเพิ่งแปะไปเมื่อกี้ เดี๋ยวก่อนนะ ต้องนับเวลาก่อนนะว่ากี่โมง <laughs> ดูก่อนนะ
ดูก่อนว่ากี่โมง บ่ายโมง 7 นาทีพอดีนะคะ โอเคอ่ะ
อย่างต่ำมันก็1ชั่วโมงแล้วเนาะเอาค่ะ อะไรนะ ยังไม่ได้ wrap เลย ยังไม่ทัน wrap ใช่ไหมคะ คือจะบอกให้ว่ามันเริ่มชาแล้วค่ะ <laughs> ยาชาชาเร็วมากเลยนะคะ โอเค เวลาที่ Dream ทายาชานะคะ คือนอกจากว่าเราจะทำใต้ตาด้วยเนาะ เพราะว่าเราจะลดเรื่องของความคล้ำของใต้ดวงตานะคะ รวมไปถึง texture ของผิวใต้ดวงตาที่มันมี fine line เล็กๆนะคะ เป็นริ้วรอยเล็กๆเนาะที่โบท็อกซ์ไม่สามารถฉีดได้ ถ้าฉีดไปก็คือตาแข็ง บางคนถ้าเกิดมีถุงใต้ตา ก็จะทำให้ถุงใต้ตามัน bulging ห้อยมากขึ้นไปอีก เพราะว่าเกิดจากการที่กล้ามเนื้อรอบดวงตานะคะ เหมือน Erix ตรงนี้นะคะอ่ะตาของ Erix ตรงนี้นะคะ ก็คือ orbicularis oculi muscle นะคะ ตรงนี้เนาะ มันเป็นกล้ามเนื้อวงเดียวกันเลย ถ้าเราฉีดโบท็อกซ์ไปตรงนี้ ส่วนใหญ่เราจะนิยมฉีดกันที่ตรงหางตา เพราะว่าเป็นตีนกาถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราฉีดข้างใต้ตรงนี้นะคะ มันก็จะทำให้ตาแบบแข็งมากเลยค่ะ ยิ้มก็แข็งมากเหมือนโกรธคนทั้งหมู่บ้านมานะคะ ตัว fine line ตัวนี้นะคะ เราจะไม่ใช้โบท็อกซ์นะคะ หรือว่า botulinum toxin ในการแก้ไขปัญหาค่ะ แต่ว่าเราจะต้องมาปรับที่เรื่องของ texture นะคะ ก็คือเนี่ยแหละใช้ resurfacing laser นะคะ หรือว่า Venus Viva เนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวก็จะพยายามนะคะ แปะให้มันได้ชิดขอบตาเลย เพราะว่าเราทำแบบ full face กันจริงๆนะคะ full face คือทั่วหน้าที่แท้ true ค่ะ แต่ว่าบางทียาชามันก็จะชอบเลื่อนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถแปะแบบชิดโคนขนตาได้ทั้งหมดเลยถูกไหม เนื่องจากว่าเดี๋ยวมันจะเข้าไปในลูกตานะคะ ขี้เกียจ consult หมอตานะคะ โอเค แล้วเราก็แปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัว Venus Viva นะคะ เขาจะทำการจัดการเรานะคะที่ชั้นนี้นะคะ ที่จะเอาพลังงานแบบ Nano Fractional RF ลงไปแบบนี้นะคะทำให้เกิดแผลทุกส่วนเลยไม่ว่าจะเป็นชั้น Epidermis นะคะ แล้วก็ชั้น Dermis ด้วยนะคะ โอเค
คลิปนี้จบแล้วจ้า อย่าลืมติดตามกันต่อในคลิปหน้านะคะ ต้องขอขอบคุณทุกการรับชมและการติดตามทุกช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กค่ะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปจากช่อง Dr. DayDreamer Bye อ๋อคลิปนี้มี end credit ด้วยค่ะ
ครั้งล่าสุดนะคะที่เราทำกันไปนะที่คลินิกดรีมนะคะ ก็เป็นเดือนคริสต์มาสนะคะ วันคริสต์มาสปี 2020 จำได้เลยค่ะ เราทำ Venus Viva ซึ่งเป็น Nano Fractional Radio Frequency นะคะ ในการกระตุ้นการสร้างเนื้อใหม่ แล้วเราก็ใช้ Baby Growth Factors นะคะ ที่เป็น Growth Factors ที่ได้จาก Fresh Human Placenta ฉีดเข้าไปที่ชั้นหนังแท้นะคะจำนวน 1 โดสก็คือ 50 พิโคกรัม แล้วก็ใช้ตัว Baby G Serum ค่ะ ที่เป็น growth factors จาก fresh human placenta เช่นเดียวกันค่ะ ที่สำหรับทาบน epidermis ก็คือชั้นหนังกำพร้านะคะ ต่อเนื่องอีก 10 วันนะคะเนาะอันนั้นก็อ่านรูปนะคะ เดี๋ยว insert รูปให้ดูว่าตอนนั้นเนี่ยสภาพผิวเป็นยังไงคือดีมากเลยนะคะ ดีมากเลย ไม่ได้ใช้อะไรเลย <laughs> ไม่ได้ใช้อะไรเลยค่ะ ก็สภาพผิวหน้าก็เป็นแบบนี้นะคะ คือดรีมก็ดูว่า ผิวหน้าตัวเองเหรอคะ คือถามว่ามันแย่ไหมอะค่ะ มันไม่ได้แย่ลงนะ เพราะอย่างที่ดรีมบอกคนไข้เสมอเลยค่ะ ที่มาทำกับดรีมนะคะ คือถ้าเราทำโปรแกรมที่เป็นแบบ Dream Resell Therapy หรือว่าจะเป็นโปรแกรมที่ Acne Scar นะคะ ก็คือหลุมสิวเองเนี่ย เราใช้วิธีที่เราเรียกกันว่า regenerative medicine ก็คือการสร้างเซลล์ใหม่นะคะ แบบเราเน้นกันถึงเรื่องการสร้างเซลล์ใหม่ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ใช่การเอาอะไรมาฉีดฉีดฉีดแล้วก็ให้หน้ามันฟูฟูนะคะ เสร็จปั๊บยาสลายไปก็กลับมาเป็นหน้าเดิมนะคะ แต่ว่าเราเน้นที่การสร้างเซลล์ใหม่อย่างแท้จริงค่ะ ดังนั้นแล้วจะเห็นได้เลยนะคะว่าเมื่อเทียบกับรูปตอนนั้นเนี่ย ถึงแม้ว่าคือผิวตอนนั้นมันดีมากนะคะ เนื่องจากว่ามันผ่านมาแล้วกี่ปีล่ะ1 ปีนะคะ1 ปี 1 ปีครึ่งด้วยซ้ำนะจะเกือบครึ่งครึ่งนึครึ่งปีแล้วเนาะเราก็ไม่ได้มีการ resurfacing ปูผิวกันใหม่ค่ะ เพราะฉะนั้นสภาพผิวมันก็เลยจะเลาะแบบมันแก่ลง 1 ปีครึ่งอะนะคะมันคนเรามันแก่ลงค่ะ ดังนั้นก็ตามทฤษฎีเลยค่ะที่ดรีมบอกว่าพอมันแก่ลงนะคะสเต็มเซลล์ในร่างกายเรามันเหลือน้อยแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็ต้องมีการปลุกมันนะคะ ให้มันมาแบ่งตัวเองและพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของ Dream เลยค่ะ จริงๆ คือทำให้คนอื่นมาเยอะแล้วนะ คือ Dream เองก็เคยใช้สเต็มเซลล์เหมือนกันค่ะ ต้องบอกว่าเคยใช้สเต็มเซลล์หรือว่าเซลล์ต้นกำเนิดนะคะ มาปลูกถ่ายที่ผิวเหมือนกัน แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้ทำกันแบบครบวงจร ไม่ได้ใช้แบบ regenerative medicine ไม่ได้ใช้ resurfacing นะคะ ไม่ได้หลักเกณฑ์อะไรเลย ครั้งนี้ค่ะเราจะมาทำกันแบบจริงจังเลยนะคะ เราจะทำแบบครบวงจรค่ะ